เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกระบี่กันค่ะ ใน หนึ่ง วันงบ สี่พันแปดร้อย บาท สาม คน เริ่มต้นจากนั่งสปีดโบ๊ทจากอำเภอเมืองกระบี่นะคะ ไปขึ้นที่ท่าร่มไทร ไปกลับก็จะอยู่คนละประมาณ หนึ่งพัน บาท สาม คนก็ สามพัน จากนั้นไปต่อกันที่เรือหางยาวนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สาม คน ซึ่งเขาจะพาเราไปประมาณ สี่ ที่นะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง เริ่มต้นที่ถ้ำไวกิ้ง ซึ่งเป็นที่ที่เขาเก็บรังนกกัน จากนั้นก็จะพาล่องผ่านอ่าวปิเละ ซึ่งเป็นทะเลที่สวยงามมาก เพื่อที่จะไปที่อ่าวมาหยา ที่นี่นอกจากทะเลสวยวิวสวยแล้วนะคะ ยังมีมากกว่าความสวยงามของทะเลของวิวอีกนะคะ ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
สิ่งที่ทำให้ธรรมชาติของที่นี่สวยงามเพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มาที่นี่อาจจะไม่ใช่ติดใจแค่วิวและทะเลอย่างเดียวนะ ธรรมชาติรอบๆตัวสวยงามจัดเต็มจริงๆค่ะ รับรองติดตาติดใจจริงๆ
จากนั้นเราก็จะไปกันที่อ่าวมาหยานะคะ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อต้นปีนี้เอง เป็นปีที่เปิดให้ชมอ่าวมาหยาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ปิดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เนื่องจากมีการเข้าชมเยอะจนทำให้ธรรมชาตินั้นถูกทำลายไปนะคะ ปีนี้เพิ่งเปิดนะคะ เมื่อต้นปีนี้เอง หลังจากเที่ยวชมอ่าวมาหยาเสร็จ เขาก็จะพาเรากลับไปดูปะการังหรือไม่ก็ว่ายน้ำเล่นน้ำแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะ ถ้าคลื่นลมไม่แรงเขาก็จะพาเราออกไปหน้าอ่าวนะคะ แต่ว่าถ้ามีคลื่นลมแรงมากเขาก็จะพาเรากลับทางเดิมนะคะ เพื่อที่จะไปเล่นน้ำหรือไม่ก็ดูปะการัง ตามใจเรานะคะ ว่าจะลงเล่นน้ำ ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้น หรือจะนั่งบนเรือชิลๆแล้วโยนอาหารให้ปลาก็ได้ จากนั้นก็นั่งสปีดโบ๊ทกลับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ช่วงเช้าเรือออกประมาณ เก้าโมงสิบห้านาทีนะคะ ส่วนขากลับอยู่ที่ประมาณบ่ายสามโมงตรง